จากอนุญาโตตุลาการก็ทีคดีเหมืองทองอัครา
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยเลื่อนมาจากตุลาคม แล้วระหว่างทางชาวบ้านก่อนหน้านี้เขาก็ออกมานะกลุ่มชาวบ้านที่เขาต้องการจะให้มีการชดใช้ให้เต็มที่
ครับ
นะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะไม่ควรจะมีการไกล่เกลี่ยหรือเปล่า
คือชาวบ้านระแวงว่าถ้าภาครัฐกับบริษัทเอกชนไปเจรจาไกล่เกลี่ยและสุดท้ายเนี่ยกลับมาเปิดอีกรอบ
อืม อ่า เขาก็บอกว่าแบบนี้มันจะเสียหายหนัก
ครับ
ไม่ควรจะมีการไกล่เกลี่ยหรือยอมกัน
อืม
ควรจะดำเนินการให้เต็มที่วันนี้อีกครั้งหนึ่งที่เขาออกมาเคลื่อนไหวไปยื่นเรื่องกับปปชนะครับขอให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของคุณวิษณุเครืองามนะฮะรองนายกในฐานะผู้ที่มีอำนาจสูงสุดกำกับดูแล ดี เอส ไอ เนี่ยทำไมถึงปล่อยให้ทำคดีแบบไม่รัดกุมนะฮะแล้วก็ทำให้มีการเสียผลประโยชน์เกิดขึ้นโดยตัวแทนกลุ่มประชาสังคมปฏิรูปทรัพยากรและทองคำราว ยี่สิบ คนวันนี้ไปยื่นหนังสือนะครับที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลขอให้มีการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายซึ่งในฐานะก็เป็นประธานกรรมการคดีพิเศษซึ่งจะกำกับดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ โดยกลุ่มชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยคุณวิษณุเนี่ยเหมือนกับปล่อยให้ ดี เอส ไอ เนี่ยดำเนินการในการเอาผิดบริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดมหาโทมหาชนผู้ถือประธานบัตรเหมืองแร่ทองคำจังหวัดพิจิตรและเพชรบูรณ์โดยมีการทำคดีที่ไม่ครบถ้วนนะฮะโดยคุณวันเพ็ญพรหมรังสรรค์รองประธานกลุ่มเนี่ยขยายความว่าคือก่อนหน้านี้นะครับที่ ดี เอส ไอ ได้รับคดีเหมืองทองอัคราเป็นคดีพิเศษเอาไว้ตั้งแต่ปี ห้าเก้า แล้วก็สอบสวนมาเรื่อยมาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ได้มีการเอาผิดบมจ.อัคราในหลายข้อหาเลยเช่นกรณีขุดทำเหมืองถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสามศูนย์หนึ่งการทำเหมืองนอกเขตประทานบัตรการปล่อยสารพิษอันตรายให้รั่วไหลการทำโรงงานโลหกรรมส่วนขยายโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งๆที่ดูพฤติการแล้วเนี่ยเข้าข่ายความผิดแต่เขาตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่มีการดำเนินการครับ
วันนี้เราทำอะไรกันอยู่ เหตุใดเราจึงมารอลุ้นเพียงความเป็นธรรมในอนุญาโตตุลาการ ในขณะที่บริษัทเหมืองทองคำนั้นทำผิดกฎหมายของประเทศไทยตั้งหลายกรณี ถ้าเรารอเพียงรอลุ้นความเป็นธรรมในอนุญาโตแล้วรอผลชี้ขาดอย่างเดียว ในขณะที่กฎหมายที่เป็นอาวุธสำคัญของประเทศ ถูกทำให้ด้อยค่า ถูกทำให้หายหรือสาบสูญไปจากสำนวนคดีอย่างนี้ นี่คือความอัปยศครั้งใหญ่ของชาติค่ะ ที่กลุ่มประชาสังคมนั้นต้องติดตามอย่างอย่างเข้มข้นในขณะนี้ค่ะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งนะครับคุณธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนที่มารับเรื่องจากทางกลุ่มนะครับก็ยืนยันว่าจะส่งเรื่องนี้ไปให้กับท่านนายกรัฐมนตรีรับทราบต่อไปโดยที่ผ่านมาก็บอกว่ามีการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องเหมืองอัครามาต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาโดยตลอดติดตามความคืบหน้าทุกเดือนแต่อธิบายสาเหตุในการล่าช้าเนื่องจากว่ากรณีนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายส่วนแต่ท่านก็บอกว่าจะเร่งรัดให้ดำเนินการตรวจสอบต่อไปโดยเร็วครับ